ย้ำแล้วก็เป็นการดึงนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาเป็นที่ awareness ให้กับทุกๆคนในที่นี้ได้รู้จักให้กับน้องๆรุ่นใหม่ได้รู้ว่าเอ้ยในชุมชนต่างๆเนี่ยก็มีการผลิตผลิตสินค้าต่างๆ
ครับ
ที่สามารถเอามาตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้
คือทุกๆชุมชนเนี่ยก็ต้องมีของดีของเด็ดของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ไปช่วยส่งเสริมด้วย
ใช่แม้แต่บางชุมชนนะโทษเชื่อไหมว่าบางชุมชนเขาไม่มีอะไรเลย
ใช่ อ่า
ไม่มีอะไรแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นจากอะไร แต่ว่ามหาวิทยาลัยของเราก็คือเข้าไปเริ่มตั้งแต่สอนปลูกผักก่อนเลย
อ่า
เออปลูกผักซึ่งมันทำได้ในทุกชุมชนไงปลูกผักยันสอน
อืม อ่า
ปลูกผักให้ดียิ่งขึ้น ปลูกผักปลอดสารพิษ และสามารถทำแพลตฟอร์มให้ขายผักออนไลน์ได้อะคิดดู
ใช่ครับ ก็เหมือนกับว่าทำการตลาดไปด้วยเลย
คือต้องการพัฒนารายได้หลักๆเลยก็คือเมื่อเช้าที่ฟังก็คือเป็นการพัฒนารายได้ให้ได้รายได้มากขึ้น
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะ
อืม
แต่ว่าบางบางชุมชนก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับผม
มีในเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็สร้างความสุขให้กับชุมชนด้วย
ใช่ครับ
อืมอะไรแบบนี้ใช่ใช่นั่นแหละก็เลยอยากจะบอกว่าอุ๊ยแฟนคลับคุณเหรอเขา bye bye ให้คุณอยู่
ใครพูดใคร ใครอะ แล้ว เอ้ย ดีใจจัง <laughs> ก็มีแฟนคลับด้วยโอ้โห
เออ มีแฟนคลับเออเน่เน่ดีกีพิธีกร
อ่า
ข้างๆดิฉันเป็นถึงเอ่อนักแสดงช่องเจ็ดเลยนะคะเออช่องช่องมากสีพูดไม่ได้พูดไม่ได้ต้องช่องมากสีได้ไหม
ช่องมากสีเออช่องมากสีเออ
เออ เออเอออ่ะยังไงก็วันนี้นะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงดีๆจากนี่แหละวงสโรชาลัยนะวงดนตรีลูกทุ่งสโรชาลัยโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานีรายการชิงช้าสวรรค์ด้วยเดี๋ยวขอ
ใช่ครับ อ่า
รอน้องๆเตรียมความพร้อมกันสักครู่แล้วก็จะมาบรรเลงเพลงเพราะๆให้เราฟังกันต่อฝากไว้ด้วยค่ะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นในทุกๆปีเลยอย่างที่แจ้งไปว่าเรามีการไปลงพื้นที่ในการช่วยชุมชนต่างๆเนี่ยมันคือพันธกิจของเราที่เราทำอยู่แล้วแต่ showcase แบบนี้เราจะจัดเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นเพื่อที่จะมาตอกย้ำนะคะให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้ผลิตออกมาแล้วได้คิดค้นมาแล้วแล้วก็ได้ออกสู่ชุมเอ่อออกสู่สาธารณะแล้วเนี่ยได้มาเป็นที่รู้จักของน้องๆแล้วก็บุคคลสาธารณะอีก
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
เพิ่มขึ้นเพราะว่าในที่นี้ไม่ได้มีแค่ทางออฟไลน์ที่ทุกคนมาในงานนี้เท่านั้นแต่ว่าเรามีทาง
มีในออนไลน์ไลฟ์สดด้วยนะครับ
live broadcast ด้วยก็สวัสดีทุกคนใน live broadcast ด้วยวันนี้น่าจะได้ในเรื่องของประโยชน์ต่างๆความรู้เรื่องของอาการช่วยเหลือชุมชนต่างๆของมหาวิทยาลัยเรานะคะแล้วก็
สวัสดีครับ ใช่
entertainment ความสนุกต่างๆที่มีมาตลอดตลอดงานตั้งแต่เช้านะคะยันตอนนี้เลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ เอาตั้งแต่เช้ายังไม่เบื่อเลยตอนเนี้ย
ไม่เบื่อเออ
เออให้เรียกพี่ๆมาร้องอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> ไม่เบื่อคือคือคือต้องต้องบอกว่าความสนุกเนี่ยมีตั้งแต่น้องเจแปนนะ
สนุกสนุก ยังไม่จบลง
มีตั้งแต่เนวงสโรชาลัย
อ่าใช่ครับ
มีตั้งแต่เกสโนวานะคะมี
ถูกต้อง และน้องการ
โอ้เยอะน้องการด้วยน้องการก็ขึ้นมาพูดคุยสัมภาษณ์กับเราให้เป็นแนวคิดดีๆนะคะ
อ่าใช่ครับ ใช่
วิสัยทัศน์ดีๆให้กับวัยรุ่นด้วยอ่ะเชื่อว่าตอนนี้ค่ะน้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการบรรเลงเพลงในช่วงท้ายของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมนะคะ การขับกล่อมดนตรีไพเราะไพเราะจากวงดนตรีลูกทุ่งสโรชาลัยโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานี จากรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
No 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 เธอบอกว่าฉันไม่เชงกระเด หุ่นก็ไม่เป๊ะ ไม่เซ็กซี่ บอกว่าฉันหน้าตาไม่สวยดูไม่น่ามอง อ๋อใช่สิ บอกว่าฉันต้องเป็นอย่างนั้นบอกให้ฉันต้องดีอย่างนี้เธออยากให้สวย ให้รัก ให้เชิด งั้นรอดู ให้ดี Yeah, yeah. Oh, yeah. ถือว่าหล่อว่าเรา สาวหลายคนตามจ้อง แม้ ทำ ไม่มองทำติน้องว่าหุ่นทรงไม่เชงพอเจอหุ่นน่ากิน ดิ้นเป็นลูกชิ้นเด้ง โอ๊ย วางมาดเกรงทำเลือเปล่งจ้องแลฉันแงตาม หุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นหมูรอใส่ขันหามพี่เอ๋ยไม่เคยมาถามอะไรเขาห้ามอะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบบเบอร์ เจอควงสาวคนใหม่ นึก ว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใครไก่สวนหลุม หุ่นน้องจะไม่เคยดู อุตส่าห์เป็นหมูรอใส่ขานหามพี่เอ๋ยไม่เคยมาถามอะไรเขาห้ามอะไรเขาให้ นึกว่าแน่แบบเบอร์ เจอควงสาวคนใหม่ นึก ว่าแค่ไหน แม่แก้มใสไม่ใช่ใคร ไก่สวนหลุม สวัสดีค่ะ ร้องกันได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมากๆลองอยู่เงียบหยุดดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอจะเธอเข้าก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ รักหัวใจของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงมันแรงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ จังหวะใจเต้น บอกเธอใช่คนอื่นว่าไม่ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอม ทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ พร้อมกันค่ะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ตอบตอบมันหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำไม่ไว้ใจ ตอบตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจเกือบตายเกือบเสียคนนะว่าใคร เข้ามาหลอกยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองลองคิดดูก็เลยยิ่งช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้าย ใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เข้ามาหลอกยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันคิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี หากว่าใคร เข้ามาหลอกยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันคิดคิดแล้วแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี สำหรับวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งสโลชาลัยขอขอบคุณและขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวงดนตรีลูกทุ่งสโลชาไลโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานีครับ
โอ้โห น้องๆคือเด็ดเผ็ดมันมาก สุดยอดสุดยอดไปเลยนี่คือเยาวชนของประเทศไทยนะคะที่มีความสามารถสุดๆเลยนะคะอ่ะน้องๆน้องๆจะขึ้นมาบนเวทีทุกคนเพื่อขอบคุณไหมอ่ะมาขึ้นมาเลยไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
มันสุดๆไปเลย
มาให้เต็มเวทีเลยมาให้เต็มเวทีเลยอ่ะอ่ะนู่นนู่นนู่นบันไดอยู่นู่นบันไดอยู่นู่นขึ้นขึ้นตรงกลางเลยเออโอ้โหทางลัดนะเราทางลัดอ่ะอ่ะอ่ะให้ซีน้องๆหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหลบมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ซีน้องๆหน่อยวันนี้ก็เป็นวงที่มาให้ความบันเทิงกับพวกเรามากมายเลยนะคะแล้วก็อยู่กับเรายาวๆเลยทั้งในช่วงแรกแล้วก็ช่วงนี้อีกสามเพลงอ่า
เชิญครับเชิญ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  ใช่ครับ ถึงจะร้องสามเพลง
เห็นว่าน้องๆน้องๆอยากจะมารวมตัวเพื่อขอขอบพระคุณทุกคนในที่นี้ด้วยนะคะเออนี่นี่นี่น่ารักอ่ะ
โอเคครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เธอเธอจะขอบคุณกันใช่ไหมเธอจะขอบคุณใช่ไหมเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะจะได้ขอบคุณพร้อมกันสวยๆนะลูกนะเอออ่ะนี่นอกจากจะแสดงดีมีความสามารถแล้วยังมีสัมมาคารวะด้วยเอออ่ะมา พร้อมนะอ่ะหรือว่าหรือว่าแกนนำเขาจะเป็นคนให้สัญญาณอ่ะคนที่ถือไมค์อ่ะเป็นคนให้สัญญาณเพื่อนๆไหมครับได้ไหมได้ไหม อ่ะ เอามาถ้าเธอไม่ให้ฉันให้เองฉันให้เองอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วนะคะน้องๆสามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เอ อนัดกันด้วยเดี๋ยวฝั่งนู้นกระเด้วกระเด้วใหญ่เลยเดี๋ยวฝั่งนี้ก็แบบเรียบร้อยเหลือเกิน
ให้ให้ให้แก้อีกทีไหมให้แก้อีกทีไหม
อ่ะเอาเอาจะเอาเอา entertain หรือจะเอาแบบว่า เอา entertain
Entertain ค่ะ entertain
เอา entertain ไหม เอาเอาเอาไม่น้องไม่คุยกัน อ่ะอ่ะอ่ะไม่พี่เอาแบบสนุกสนุกขอบคุณยังไงก็ได้ให้สนุกที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้ที่มหาวิทยาลัยเราเลือกพวกเรานะคะมาทำการแสดงที่นี่อ่ะมาถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ครับ สองหนึ่ง
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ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 
ขอบคุณค่ะ
เออเออเออไปเออเออกองดีมากทำหน้าที่ดีมากอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ยสุดยอดสนุกสุดโต่งเลยอ่าน้องๆลงได้เลยขอบคุณค่ะอ่าโอเคขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ลงเวทีฉัน <laughs> เราเล่นแกล้งๆสวยมากลูกสาว สุดยอดสวยทุกคนเลย
แซ่บมากแซ่บทุกคนเลย
แล้วก็เก่งทุกคนเลย ลูกสาวเก่งมากเลยอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ มาสร้างสีสันให้กับพวกเราทั้งงานเลย
ครับ
แล้วก็ช่วงท้ายสุดนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนด้วย แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสินค้าชุมชนของเราที่มีมากมายเลย หากใครที่มาดูตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะได้เห็นสินค้าต่างๆ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ช่องทางไหนนะคะ สามารถซื้อได้ที่ช่องทาง VRU Marketplace ด้วย แล้วก็ช่วงท้ายนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ของเรานะคะที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกเลยค่ะ กับกองนโยบายและแผนค่ะ
ท่านที่สองครับ คณะวิทยาการจัดการครับผม
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์สุขเอ่อสุขศาสตร์ครับ
คณะครุศาสตร์ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
คณะเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
บัณฑิตวิทยาลัยค่ะ
วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการครับ
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สถาบันวิจัยและพัฒนาครับ
กองพัฒนานักศึกษาค่ะ
งานอาคารและสถานที่ครับผม
งานบริหารทรัพย์สินและรายได้
ศูนย์สำนักทุกหน่วยงานครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้จัดงานหลักของเราค่ะสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการค่ะ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอใหม่ในปีหน้าที่จะต้องยิ่งใหญ่
แน่นอนครับ ใหญ่ขึ้นและก็อลังการมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ อิงนะคะณัฐพัฒน์สุวงศ์เภาค่ะ
และทศและวิชากล่าวกล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนว่างานของเรานะคะกับงาน Sustainability เอ่อ VRU Showcase แล้วก็ VRU Sustainability นะคะจะไม่ได้มีแค่เพียง สองพันยี่สิบสี่ แต่จะต้องเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และต่อไปอย่างแน่นอนรวมถึงการพัฒนาชุมชนที่จะทำให้ชุมชนได้โตขึ้นไปในอนาคตอย่างดีที่สุดค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
แน่นอนครับ ครับ
ขอขอบพระคุณและขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ